ได้ทั้งงานตัด งานลบมุมหรือว่างานตัดโค้งและยังไม่พอก็จะได้ปากกาหัวเหล็กไปอีกหนึ่งหัวนะครับรั้วตัดรั้วซอยให้ครบเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รวมส่งแล้วผมก็จะเจาะยึดไปให้เลยถ้าท่านมาผมประกอบอย่างนี้ให้เลยสวัสดีครับผมอนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับเริ่มต้นปีสองห้าหกเจ็ดปีนี้นะครับไทยคอมพิวเตอร์ก็อยากจะมีอะไรที่ทำสำหรับประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานไม้โดยตรงเลยนะครับวันนี้เนี่ยมีโปรใหม่ๆเข้ามามีลูกค้าถามมาว่ามี ที สามสิบห้า มีโปรไหมวันนี้มีโปรคู่กับเนี่ยฮะ สายสีเหลืองเนี่ยวันนี้ผมมาแล้วราคาดีมากๆหมื่นต้นๆได้ครบทุกอุปกรณ์เลยนะครับสำหรับเจ้า ที สามสิบห้า มีทั้งโต๊ะไม้จริงแล้วก็โต๊ะที่เป็นฟอร์เมก้านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับเจ้า ที สามสิบห้า ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นราคาที่เบาแล้วก็ขนาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับตัวนี้เมตรยี่สิบคูณหกสิบแล้วก็สูงเนี่ยแปดสิบนะครับให้รั้วซอยไปให้นะครับแล้วก็รั้วตัด crosscut ผมให้ถาดไปเลยถาดตัวนี้มีมูลค่าก็พันกว่าบาทแล้วนะครับให้ไปครบเลยเพราะว่าถาดก็จะวิ่งลงบนรางอย่างนี้นะครับสำหรับตัวปกติของเขานะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นหน้าไม้จริงนะครับรุ่นหน้าไม้จริงเนี่ยท่านจะตอกทุบตีอะไรได้เลยเสร็จแล้วเอาไปทาสีทาแลกเกอร์ใหม่มันก็กลับมาใหม่เช่นเดิมนะครับจะมีรองรับก็คือปากกาอ่าเริ่มต้นก่อนเนี่ยเป็นโต๊ะ workbench มีปากกาไว้ให้หนึ่งตัวนะครับหกนิ้วครึ่งปากกาเหล็กเสร็จแล้วตัวนี้ก็มีเพจสำหรับติดเลื่อยถ้าจะติดเก้านิ้วก็ได้เจ็ดนิ้วก็ได้นะครับอันนี้ผมติดเจ็ดนิ้วเดี๋ยวดูตัวปลาไปก่อนนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ติดเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้นะครับทวนกันนิดนึงเผื่อท่านที่ยังไม่เคยทำหรือว่ายังไม่เคยเห็นนะครับ ตรงนี้ trimmer ผมติด trimmer ไปแต่รองรับเราเตอร์นะครับอะคริลิกแน่นหนาครับเสร็จแล้วทางนี้ตัดไม้โค้งซอยโค้งปกติใช้ band saw แต่จิ๊กซอว์ก็ยังใช้ได้และท่านยังเอาถอดออกมาเดินมือได้นะครับตรงนี้ถ้าท่านอุดหนุนเราเป็นเซ็ตเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษแต่ในเบื้องต้นเนี่ยที่เป็นตัวเดี่ยววันนี้ปกติเนี่ย เจ็ดพัน กว่านะครับจาก เจ็ดพันแปดร้อย นะครับหน้าโต๊ะไม่รวมเครื่องมือนะครับจะจะเหลือ เจ็ดพันหกร้อย ยังไม่พอครับแถมนี่ฮะ อ่าตัวตลับเมตรไปให้อีกอันหนึ่งนะครับของสเตลเล่นะครับสามเมตรห้าสิบตัวนี้แถมไปให้อีกอันหนึ่งลดด้วยแถมด้วยอย่างเงี้ยพร้อมอ่าราคาส่งด้วยนะครับ ครับหรือว่าจะเป็นหน้าโต๊ะที่เป็นฟอร์เมก้าแล้วก็ติดไม้อัดฟอร์เมก้าคือข้อดีคือมันลื่นนะครับ มันไม่ฝืดนะครับแล้วก็โดนน้ำโดนอะไรได้ระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ติดไม้อัดราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดพัน หนึ่งร้อย วันนี้ทำโปรลดอีกเหลือ หกพันเก้าร้อย รวมส่งแล้วนะครับยังไม่พอแถมตลับเมตรอีกเช่นกันนะครับสามเมตรห้าสิบจากสแตนเล่นะครับครับแต่วันนี้มีโปรเจ้าเซตที่เป็นสแตนเล่ทั้งหมดเลยก็คือเลื่อยเจ็ดนิ้วสแตนเล่ trimmer สแตนเล่แล้วก็จิ๊กซอว์สแตนเล่ยังไม่พอผมแถมอุปกรณ์การใช้งานนะครับอย่างใบเลื่อยเนี่ยสแตนเล่ก็ให้ใบห่างมาผมแถมใบบอสไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ใบบอสตัวนี้ก็จะได้สี่สิบฟันไปละเอียดนะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะยี่สิบ ยี่สิบสี่ฟันหรืออะไรเนี่ยฮะก็ให้สี่สิบฟันให้ละเอียดไปสำหรับใบบอสนะครับเจ็ดนิ้วส่วน trimmer ในนี้ในเซตนี้นะครับมันก็จะมีเซตที่ผมให้เป็น ดอกสิบห้าดอกไปเลยนะฮะครบๆไปเลยนะครับสำหรับ trimmer ทีนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วนอกว่าท่านทำเล่นเนี่ยลบโค้งตีมุมสี่ห้าปลายลูกปืน ลบมุมกัดตรงอะไรปลายลูกปืนพวกนี้อยู่ในเซตนี้เลยนะครับสำหรับ trimmer ผมว่าครบเลยสำหรับดอกสิบห้าดอกแล้วก็จะมีจิ๊กซอว์ที่เป็นอของตัวสแตนเล่เนี่ยนะครับปกติเขาจะให้ใบไปแค่ใบเดียวไม่พอครับผมแถมใบไปให้อีกนะฮะใบของบอสเลยห้าใบนะครับใบบอสสำหรับตัดไม้โดยตรงเลยห้าใบอยู่ในเซตนี้นะครับเซตนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เองนะครับเห็นไหม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวนี้มูลค่าหมื่นหมื่นกว่าบาทนี้ไม่ได้อะไรนี้ครบไปเลยนะครับได้ทั้งงานตัด งานลบมุมหรือว่างานตัดโค้งแล้วยังไม่พอก็จะได้ปากกาหัวเหล็กไปอีกหนึ่งหัวนะครับรั้วตัดรั้วซอยให้ครบเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รวมส่งแล้วผมก็จะเจาะยึดไปให้เลยถ้าท่านมาผมประกอบอย่างนี้ให้เลยนะครับอ๋อลืมไปมีเบรกเกอร์ให้ด้วยนะครับอย่างขึ้นที่เห็นตามรูปเลยมีเบรกเกอร์ให้หนึ่งชุดในเซตนี้นะครับ ครับเช่นกันสำหรับรุ่นนี้ผมขอเรียกว่า โฟร์ in วัน ของ ที สามสิบห้า เนี่ยถ้าเป็นหน้าไม้อัดที่ติดฟอร์เมก้าอย่างนี้นะครับผมติดเองเลยนะครับติดฟอร์เมก้าเอาไม้อัดสิบห้ามิลเกรด A ติดนะครับตัวนี้ก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนรวมส่งนะครับ ครับสำหรับในเซตนี้ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดให้ผมประกอบส่งไปผมจะเจาะรูอย่างนี้ให้น็อตอะไรไปแต่ตอนส่งผมจะถอดออกแต่ท่านก็ประกอบได้เมื่ออยู่ที่บ้านแต่ผมจะเจาะรูเพจอะไรไปให้เลยเช่นกันนะครับตัวจิ๊กซอว์ก็เช่นกันผมจะเจาะที่เพจไปแล้วก็มีน็อตมีอะไรให้เรียบร้อยเลยท่านไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับไปถึงประกอบอย่างเดียวแล้วครับผมเจาะไปให้หมดแล้วนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานในแต่ละฟังก์ชันทั้งสี่ฟังก์ชันหรือว่า โฟร์ in วัน กันครับ ครับรั้วซอยนะครับก็คือผ่าไม้ทางยาวสำหรับตัวตัวนี้เดี๋ยวเราซอยให้ดูนะครับ อ่าก็คือซอยไม้ให้ได้ขนาดตามทางยาวไปครับทีนี้เวลาเราจะตัดนะครับสมมติเราซอยแล้วทางยาวเสร็จแล้วเราอยากจะตัดไม้เราก็ใช้ตัวนี้ฮะผมเก็บไว้ที่ข้างโต๊ะเลยฮะจริงๆตัวนี้ให้ตัวนี้แขนตัดไปสองข้างครับ อ่าก็จะใส่ในนี้ได้เลยทีนี้ก็จะกลายเป็นรั้วตัดหรือว่า cross cut อย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะเราก็มาตัดนะครับไป อ่านี่คือการตัดขนาดนะครับแล้วก็ตัดไปนะครับตัดขนาดเสร็จแล้วอันนี้ มาถึงตรงนี้เราอยากจะตัดโค้งอ่ะเราก็ใช้จิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาตัดโค้งแล้วนี้เราอยากจะลบมุมบางใบซ้อนร่องอะไรก็ว่าไปนี้ใช้ trimmer นะครับหรือว่าเราเตอร์ได้อ่ะผมสมมติผมจะลบมุมที่เราทำโค้งไปเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะเปิดเครื่องก็เปิดจากเบรกเกอร์ได้เลย เห็นไหมฮะลบมุมนะ อันนี้ก็คืองาน trimmer คืองานที่ต้องลบมุมอะไรเงี้ยครับตัดโค้งครับตัดตรงเครื่องเลื่อย จับปากกาใสตัดเจาะอะไรก็ว่าไปฮะก็จะทำงานในเนี้ยครบแล้วแต่สำหรับเจ้าตัว ที สามสิบห้า รุ่นนี้นะครับ ครับหรือว่าจะเป็นปากกาหัวโต๊ะเนี่ยนะฮะแล้วก็หนีบไม้ได้เผื่อท่านจะตัดจะเจาะยังไงฮะหนีบมาแข็งแรงเงี้ยว่าสมมุติจะใสนะครับ เนี่ยฮะ อ่าเก็บพวกรายละเอียดนะฮะ นะครับอันนี้คือกบหรือว่าจะเป็นอ่าสมมุติเราอยากจะใส่เครื่อง เนี่ยฮะจะเป็นใสกบแบบนี้ได้เลย ครับสำหรับต้นปีนี้นะครับผมก็มีโปรดีๆอย่างนี้แหละครับสำหรับท่านที่อยากจะทำงานไม้และราคาไม่แรงมากตัวนี้แนะนำเลยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม